Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบเก้า โครงสร้างเริ่มต้นของนิกาย มีความพยายามในการก่อสร้างครั้งใหญ่ มีกิจกรรมมากมายในขณะที่องค์กรนับไม่ถ้วนระดมกำลังและนำพวกเขาไปยังบริเวณใกล้เคียงของปราสาทไร้การทำลายล้างในขณะเดียวกันผู้นำพันธมิตรหยางฉี ประมุขบ้านเทพเดรัจฉาน สู้ซิน มู่เหรินหวังและปฐมกาลหวงฟู่กำลังทำงานร่วมกันเพื่อสร้างรูปแบบค่ายกลคาถาที่ยิ่งใหญ่ การก่อตัวดูเหมือนสุสานขนาดมหึมาที่ครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดโดยไม่คาดคิดแท้จริงแล้วมีโลกเสมือนเทพเจ้าอยู่ข้างในพร้อมด้วยพื้นที่สีเทาที่เต้นเป็นจังหวะและเจตนาฆ่าพลังชีวิตที่พุ่งออกมาจากมันไม่ใช่เรื่องธรรมดาในธรรมชาติและอันที่จริงแล้วเป็นเหมือนพลังจากโลกทวยเทพที่เปลี่ยนทุกสิ่งที่มันสัมผัส การยึดครองโลกอมตะ ทันใดนั้นหยางฉีก็ยื่นมือออกมาและทำการเคลื่อนไหวอย่างฉกรรจ์ดึงโลกอมตะอันดับที่ หนึ่งพัน ออกมาแม้ในขณะที่มันปรากฏมันก็ย่อตัวลงพื้นที่สีเทาของมันละลายหายไปจนเหลือเพียงสรีราขนาดเท่ากำปั้นซึ่งเขาได้เพ่งเข้าไปในดวงตาข้างหนึ่งของการสร้างมนต์สะกด นั่นคือพลังที่หยางฉีสามารถทำได้ในตอนนี้และเขายังไม่เสร็จต่อไปเขายื่นมือออกไปคว้าโลกอมตะด้วยอันดับ สองพัน เป็นไปไม่ได้ที่จะบอกว่าเขาทำได้อย่างไรแต่โลกก็เล็กลงและกลายเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างคาถาสิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นก็คือผู้คนเริ่มตระหนักว่าเทวทูตกำลังปรากฏตัวขึ้นจากส่วนลึกของสุสานที่ยิ่งใหญ่จำนวนมากมาจากสถานที่อันตรายพอๆกับปราสาทไร้ผู้ทำลายล้าง ในความเป็นจริงปรมาจารย์คนหนึ่งสังเกตเห็นภูเขาไฟที่ลอยมาทางพวกเขาและอุทานว่านั่นคือภูเขาแห่งเปลวเพลิงเก้าส่วนงั้นหรือ ตามข่าวลือเทพแห่งเปลวไฟโบราณองหนึ่งเสียชีวิตที่นั่นใครก็ตามที่พยายามสำรวจสถานที่นั้นจะต้องถูกเผาทั้งเป็นข้าลองเข้าไปในบริเวณรอบๆครั้งหนึ่งและพบสมบัติระดับเทพที่สร้างโดยเทพเจ้าแห่งเปลวเพลิงแต่เขาแค่ดึงสมบัติเทพทั้งหมดมาที่นี่ เจ้าเพิ่งเรียกเขาว่าเขาเหรอเขาเป็นเจ้าแห่งพันธมิตรแสดงความเคารพหน่อยเขามีพลังราวกับเทพเจ้าและการกระทำของเขาก็เกินกว่าที่เราจะเข้าใจได้ เจ้าถูกรูปแบบค่ายกลที่ผู้นำของพันธมิตรกำลังสร้างนั้นรุนแรงอย่างหาที่เปรียบมิได้อย่างน้อยที่สุด มันจะทำให้เราปลอดภัยมากไม่มีทางที่ผู้ควบคุมของเส้นทางโบราณจะสามารถโจมตีเราด้วยการโจมตีถึงตายกับหัวหน้าพันธมิตรที่นี่เพื่อหยุดพวกเขา นั่นคือเหตุผลที่เราต้องทำให้ดีที่สุดเพื่อรักษาฝั่งที่ดีของผู้นำพันธมิตรทำให้ดีที่สุดทำงานหนักและต่อสู้กับผู้ควบคุมของเส้นทางโบราณ การร่ายมนต์ที่ยิ่งใหญ่เริ่มเป็นรูปเป็นร่างตามคำแนะนำของหัวหน้าพันธมิตรเราจำเป็นต้องจัดระเบียบนิกายของเราตามการออกแบบก่อนสวรรค์ของห้าขั้นตอนแปดตรีโกณมิตรและวังเก้าแห่งด้วยองค์ประกอบเหล่านั้นในการก่อตัวแม้แต่ความยากลำบากมากมายก็ไม่สามารถทำร้ายเราได้ ข้าสงสัยว่าบ้านแห่งเทพเดรัจฉานวังไม้เฟิร์นคู่และวิหารปฐมกาลจะเคลื่อนไหวต่อต้านหัวหน้าพันธมิตรหรือไม่เห็นได้ชัดว่าพวกเขาเกลียดชังเขา มันไม่สำคัญหรอกเจ้าสามารถบอกได้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่เจ้าแห่งพันธมิตรได้วางตำแหน่งไว้อย่างสมบูรณ์แล้วพวกเขาเป็นคนประเภทที่สามารถรังแกผู้อ่อนแอและเกรงกลัวผู้แข็งแกร่งได้ ดังนั้นพวกเขาจึงไม่มีอะไรต้องกังวลตราบใดที่เรายังอยู่ใกล้กันและหัวหน้าพันธมิตรพวกเขาจะไม่ทำอะไรเรา หยางฉีใช้การควบคุมพลังของสุสานที่ยิ่งใหญ่เพื่อคว้าโลกอมตะและเทพเจ้าและใช้พวกเขาตามที่เขาต้องการพวกมันมาจากสถานที่ที่โดยปกติปรมาจารย์ที่น่าสะพรึงกลัวระดับกลางเท่านั้นที่จะสำรวจได้แต่มันเป็นงานง่ายสำหรับเขา มันเหมือนกับสิ่งที่ผู้สร้างเท่านั้นที่ทำได้และทำให้มั่นใจว่าไม่มีใครกล้าพูดอะไรในแง่ลบเกี่ยวกับเขาเกรงว่าพวกเขาจะต้องตายนอกจากนี้ยังให้ศักดิ์ศรีแก่สถานการณ์อีกด้วย หยางฉีรู้สึกถึงกระแสแห่งโชคชะตาที่แผดเผาอย่างสว่างไสวมากขึ้นขณะที่พวกเขาไหลเข้าสู่วงล้อแห่งโชคชะตาของเขาสำหรับประมุขบ้านเทพเดรัจฉานและคนอื่นๆพวกเขาให้ความร่วมมืออย่างไม่เต็มใจ และในขณะเดียวกันก็ตระหนักว่าฐานการบ่มเพาะของหยางฉีนั้นทรงพลังเกินไปจริงๆนั่นเป็นเรื่องจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาว่าพวกเขาอยู่ในสุสานที่ยิ่งใหญ่ที่นี่เขาอยู่ยงคงกระพันโดยพื้นฐานแล้วสู้ซินและมู่เหรินหวังยังคงหมกมุ่นอยู่กับความสำนึกผิดและเชื่อมั่นว่าหากหยางฉีไม่ได้รับเมล็ดพันธุ์พลังเทพทั้งสิบแปดเมล็ดสิ่งต่างๆคงไม่กลายเป็นแบบนี้ แน่นอนหยางฉีไม่ได้มีเพียงแค่สิบแปดเขามีมากกว่ายี่สิบซึ่งหมายความว่าพลังที่เขาสามารถใช้นั้นเหนือกว่าผู้สืบทอดคนอื่นๆอย่างมากมาย เขาได้หลอมรวมพวกมันอย่างสมบูรณ์ซึ่งหมายความว่าพวกมันไม่สามารถถูกพรากไปได้และนั่นทำให้เขาอยู่ในสถานะที่สามารถโค่นล้มผู้สืบทอดคนอื่นๆที่เขาพบเจอได้ มีผู้สืบทอดคนอื่นๆที่เป็นสมาชิกของพันธมิตรแต่หยางฉีไม่จำเป็นต้องทำอะไรกับพวกเขาตอนนี้เขาเห็นว่าจริงๆแล้วเขาไม่ต้องการเมล็ดพลังเทพเจ้าของพวกเขามีสถานที่ตั้งอยู่หรือก่อเข้าไปในสุสานที่ยิ่งใหญ่ซึ่งเป็นที่ที่เมล็ดพันธุ์เติบโตถ้าเขาเดินทางไปที่นั่นเขาจะสามารถดูดซับแก่นแท้ของสุสานและเรียนรู้ความลับทั้งหมดของมัน เมื่อเร็วๆนี้เขาได้เรียนรู้สิ่งใหม่เกี่ยวกับสุสานที่ยิ่งใหญ่กล่าวคือบางอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างมันกับผู้สืบทอด ทุกคนจากนิกายเจตจำนงสวรรค์สำแดงฤทธิ์มีพลังมหาศาลโดยเฉพาะเจ้านิกายพวกเขาเป็นผู้นำในการรักษาความสงบเรียบร้อยระหว่างกลุ่มต่างๆคล้ายกับที่ย้อนกลับไปในพันธมิตรเต๋าแห่งการปกป้องดั้งเดิมมีทูตสองคนธรรมราชาเก้าคนและแม่ทัพยี่สิบสี่คน โครงสร้างอำนาจใหม่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจนอีกสามนิกายหลักไม่สามารถแทรกแซงได้นอกจากนี้พวกเขาทุกคนรู้ดีว่าหากพวกเขากล้าที่จะท้าทายหยางฉีเขาจะไม่ปล่อยให้เรื่องนี้จบลงจนกว่าพวกเขาจะตายกันหมดตอนนี้ความหวังเดียวของพวกเขาคือปล่อยให้เวลาผ่านไปจากนั้นจึงรวมแผนเพื่อกำจัดหยางฉีไม่มีทางที่พันธมิตรขนาดใหญ่นี้จะรวมเป็นหนึ่งได้อย่างสมบูรณ์ หากไม่มีพันธมิตรประมุขบ้านเทพเดรัจฉานคิดมันไม่ง่ายเลยที่จะกำจัดหยางฉีน่าเสียดายที่วังไม้เฟิร์นคู่และวิหารปฐมกาลเกลียดชังกันมากข้าสงสัยว่าพวกเขาจะไม่เคยแก้ไขความแตกต่างของพวกเขาซึ่งหมายความว่าเราอาจไม่มีโอกาสเคลื่อนไหวเราควรทำอย่างไรนำคนนอกเข้ามาบ้างไหม หลังจากนั้นสิบปีผ่านไปที่พันธมิตรใหม่รวมกองกำลังและสร้างโครงสร้างอำนาจของตน สำหรับผู้ฝึกฝนสิบปีอาจเป็นเพียงชั่วพริบตาเดียวอันที่จริงสำหรับพวกเขาแล้วช่วงเวลาเช่น หนึ่งพัน หมื่นหรือแม้แต่ร้อยล้านปีอาจถือเป็นเรื่องเล็กน้อย ในช่วงสิบปีที่ผ่านไปหยางฉีได้เพิ่มโลกอมตะจำนวนนับไม่ถ้วนให้กับมันและมีเทพจำนวนมากเกินกว่าจะนับได้ เมื่อการสะกดเป็นรูปเป็นร่างมันก็มีพลังมากขึ้นเรื่อยๆทำให้ทุกคนรู้สึกปลอดภัยสิ่งที่พวกเขาต้องทำคืออยู่ใกล้กับรูปแบบค่ายกลในไม่ช้าผู้คนก็ตระหนักว่ารูปแบบค่ายกลนั้นคล้ายคลึงกับสุสานที่ยิ่งใหญ่จนถึงจุดที่ปราสาทไร้การทำลายล้างไม่มีอยู่อีกต่อไป หลายกลุ่มถูกส่งไปยังสุสานที่ยิ่งใหญ่เพื่อยึดครองกองทหารรักษาการและชะตากรรมของหยางฉีก็แข็งแกร่งขึ้นอย่างต่อเนื่องต้องขอบคุณที่เขาควบคุมการก่อร่างสร้างตัวนิกายหลักอีกสามนิกายจึงไม่กล้าที่จะต่อต้านเขาสำหรับความตั้งใจและวัตถุประสงค์ทั้งหมดเขาควบคุมพวกเขา บูม พลังปราณสำคัญขยับในความว่างเปล่าแม้ว่าการสร้างคาถาอันยิ่งใหญ่จะยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการสร้างเท่านั้น ยอดเยี่ยมหยางฉีกล่าวขณะเอามือวางบนตักในที่สุดการก่อตัวอันยิ่งใหญ่ของราชันปราชญ์ก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วตอนนี้มันแค่ต้องการเวลาสักระยะหนึ่งในการโตเต็มที่และบรรลุผลสำเร็จ ในช่วงสิบปีที่ผ่านไปพื้นฐานการบ่มเพาะของเขาก็ละเอียดมากขึ้นและความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับทักษะพลังปราณของสุสานที่ยิ่งใหญ่ก็ลึกซึ้งยิ่งขึ้นในขณะเดียวกันปรมาจารย์อีกสี่คนแลกเปลี่ยนสายตาที่น่าอึดอัดใจขณะที่พวกเขาตระหนักว่าในทางกลับกันฐานการบ่มเพาะของพวกเขาทำได้มากกว่าการฟื้นตัวเล็กน้อยในช่วงสิบปีที่ผ่านมา กล่าวอีกในหนึ่งหยางฉีนั้นทรงพลังยิ่งกว่าเมื่อก่อน เขาอยู่ไกลออกไปกว่าที่เคยเป็นมาซึ่งหมายความว่าอำนาจของเขามีแต่จะเพิ่มขึ้นน่าเศร้าสำหรับพวกเขาพวกเขาไม่สามารถทำอะไรกับสถานการณ์นี้ได้เห็นได้ชัดว่ากลุ่มต่างๆในพันธมิตรล้วนบูชาหยางฉีในฐานะผู้นำของพวกเขา นอกจากนี้เนื่องจากหยางฉีเพิ่งใช้เวลาสิบปีในการสร้างคาถาจึงเป็นเรื่องง่ายที่จะบอกว่าสมดุลของพลังถูกกระจายอย่างแท้จริงอย่างไรตัวอย่างเช่นแม้ว่าปกติแล้วร่างโคลนสังหารอมตะของเขาจะยังคงซ่อนอยู่ในนิกายเจตจำนงสวรรค์สำแดงฤทธิ์แต่ก็มีข่าวแพร่สะพัดออกไปว่าหยางฉีมีปรมาจารย์ที่อยู่ในระดับที่น่าสะพรึงกลัวปานกลาง พวกเขาจะแสดงออกถึงการต่อต้านได้อย่างไรในเมื่อหยางฉีมีปรมาจารย์ระดับกลางที่น่าสะพรึงกลัวอยู่ในแขนเสื้อของเขา ปรมาจารย์ที่ซ่อนเร้นนั้นเป็นเหตุผลหนึ่งที่ปรมาจารย์ทั้งสี่คนไม่พยายามดำเนินการกับหยางฉีในช่วงสิบปีที่ผ่านมา เหตุผลที่สองคือพวกเขาได้ยินมาว่าผู้ที่ควบคุมแผนผังราชันหมื่นโลกจริงๆเป็นปรมาจารย์ที่น่าสะพรึงกลัวระดับกลางอีกคนหนึ่ง ด้วยปรมาจารย์เช่นนั้นมันง่ายมากที่จะตกเป็นเหยื่อของการพยายามลอบสังหารและอาจถูกฆ่าหรือบาดเจ็บสาหัสในขณะนี้ไม่มีใครกล้าที่จะจัดการกับหยางฉี บางทีหากเป็นเขาคนเดียวพวกเขาอาจพยายามวางแผนต่อต้านเขาพวกเขาต้องรอคอยเวลาของพวกเขาอย่างไรก็ตามพวกเขารู้ว่าพวกเขาต้องทำอะไรบางอย่างในที่สุดมิฉะนั้นพวกเขาจะไม่มีโอกาส ในช่วงสิบปีผ่านไปบุคคลจากนิกายเจตจำนงสวรรค์สำแดงฤทธิ์ที่ก้าวหน้าที่สุดคือหยกน้ำแข็งด้วยความช่วยเหลือจากหยางฉีระดับพลังจิตของเธอก็สูงกว่าเก้าสิบแล้ว เมื่อพิจารณาถึงจำนวนองค์กรที่หยางฉีควบคุมในตอนนี้เขาสามารถเข้าถึงยาวิญญาณแทบทุกชนิดไม่ต้องพูดถึงโชคชะตาและอำนาจตามคำสั่งของเขา ต้องขอบคุณวงล้อแห่งโชคชะตาของเขาหยางฉีสามารถช่วยผู้ติดตามของเขาพัฒนาระดับพลังจิตได้อย่างง่ายดาย เมื่อเห็นว่านิกายมหาอำนาจจำนวนนับไม่ถ้วนได้รับการจัดระเบียบอย่างดีและงานสร้างคาถาส่วนใหญ่เสร็จสิ้นแล้วประมุขบ้านเทพเดรัจฉานจึงกล่าวว่าท่านผู้นำเราทำงานหนักมาสิบปีแล้วและจำเป็นต้องพักผ่อนจริงๆสู้ซินมู่เหรินหวังปฐมการหวงฟู่และข้าต้องการเวลาทำงานในฐานการเพาะปลูกของเราสักหน่อยเป็นไปได้ไหม ฮือฮือหยางชียิ้มด้วยมุมปากและดูกำลังครุ่นคิดอยู่ในใจ ปรมาจารย์ทั้งสี่สบตากันแล้วกล่าวคำอำลา หยางชีรู้ดีว่าจะเกิดอะไรขึ้นในไม่ช้าพวกเขาจะพบกันอย่างลับๆเพื่อพยายามหาวิธีที่จะควบคุมอำนาจของเขา ตอนที่ หนึ่งพันเก้าสิบ บุตรแห่งสวรรค์ที่น่าภาคภูมิใจ อำนาจสำคัญทั้งหมดภายใต้สวรรค์อยู่ในการควบคุมของหยางฉีและเขารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งเขายังปล่อยให้ศัตรูทั้งสี่วางแผนกันเองว่าจะจัดการกับเขาอย่างไรอย่างไรก็ตามเขาไม่คิดว่ามู่เหรินหวังและสู้ซินจะเป็นพันธมิตรกับปฐมกาลหวงฟู่อย่างแท้จริงและพวกเขาอาจรายงานข้อมูลเกี่ยวกับเขาให้หยางฉีทราบด้วยซ้ำขณะที่เขาเฝ้าดูพวกเขามุ่งหน้าไปยังพระราชวังต่างๆเขาก็ยิ้มอย่างเย็นชา แม้แต่สำนักงานใหญ่ของบ้านแห่งเทพเดรัจฉานก็ถูกพาไปที่ศูนย์กลางแห่งใหม่ มันเป็นภูเขาขนาดใหญ่ปกคลุมด้วยหินครุขระรูปร่างประหลาดและถูกพัดกระหน่ำด้วยลมที่รุนแรงที่ส่งเสียงร้องราวกับภูตผีปีศาจและเต็มไปด้วยกลิ่นอายของความบาปและความเกลียดชัง ชื่อเฉพาะของสำนักงานใหญ่คือภูเขาเดรัจฉานต้องคำสาป มันเป็นที่อยู่ของพวกนอกรีตพระเจ้าและอันที่จริงแล้วเป็นวัตถุที่พระเจ้าจากสวรรค์สร้างขึ้นไม่ใช่ในโลกมนุษย์แต่อยู่ในโลกของเทพเจ้าโดยใช้พลังที่เต็มไปด้วยบาปและความเป็นปฏิปักษ์มนอดำรงอยู่ในระดับที่สูงกว่าสิ่งของระดับเทพเจ้าทั่วไปและพลังแห่งบาปและความเป็นปฏิปักษ์ที่อยู่ภายในนั้นสามารถเปลี่ยนเป็นโซ่ตรวนที่จะกวาดล้างและล็อกคอศัตรูทำให้พวกเขาไม่สามารถหลบหนีได้ แต่ตอนนี้มันอยู่ภายในรูปแบบค่ายกลคาถาที่หยางฉีสร้างขึ้นซึ่งทรงพลังมากจนทำให้มังกรขดตัวและเสือหมอบลง ทุกอย่างเจริญรุ่งเรืองทำให้หยางฉีพยักหน้าด้วยความพึงพอใจหลังจากได้เป็นเจ้าแห่งพันธมิตรเขารู้สึกประทับใจกับความรู้สึกที่ว่าในไม่ช้าเขากำลังจะเผชิญหน้ากับสวรรค์แห่งความภาคภูมิใจท้ายที่สุดยิ่งเขามีความสำคัญมากขึ้นเขาก็ยิ่งติดต่อกับหน่วยงานที่มีอำนาจมากขึ้น หวือ แม้ในขณะที่เขายืนอยู่กลางวงเวทอันยิ่งใหญ่ของเขาที่กำลังคิดเรื่องนี้อยู่จู่ๆลำแสงก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าเขาอย่างไร้เสียง หยางฉีเอื้อมมือออกไปและคว้ามันไว้และแสงก็กลายเป็นรูปร่างของมังกรคชสารขนาดมหึมาส่งเสียงแตรด้วยความโกรธทันใดนั้นแขนของเขาก็ชา ความแข็งแกร่งของเทพมังกรคชสารทลายนรกนี่ทำให้ข้านึกถึงผนึกเทพเจ้า เขามองซ้ายขวาแต่ไม่เห็นใครจากนั้นเขาก็มองดูเจ้ามังกรคชสารสีทองอย่างใกล้ชิดทันใดนั้นมันก็สว่างขึ้นด้วยแสงสีทองและในขณะเดียวกันก็มีเสียงหนึ่งพูดเข้าหูเขาหยางฉีเจ้าต้องการทำลายสวรรค์ที่ภาคภูมิใจหรือไม่จากนั้นเข้าร่วมกับข้าเจ้ามังกรคชสารตัวนี้จะพาเจ้ามาหาข้า จากนั้นเจ้ามังกรคชสารสีทองก็พุ่งออกไปในระยะไกลหยางฉีติดตามโดยไม่ลังเลสงสัยว่าใครจะคิดแบบเดียวกับเขามันอาจเป็นผู้ถือครองผนึกเทพเจ้าจากยุคดึกดำบรรพ์และคนคนนั้นต้องการที่จะร่วมมือกับเขาเพื่อสังหารสวรรค์ที่ภาคภูมิใจหรือไม่ หรือนี่อาจเป็นกลอุบายของสวรรค์ที่ภาคภูมิใจเอง อย่างไรก็ตามหยางฉีรู้สึกว่าความมั่นใจที่แท้จริงนั้นเกิดจากทักษะที่ยอดเยี่ยมนอกจากนี้ร่างโคลนสังหารอมตะของเขาตอนนี้อยู่ในระดับที่น่าสะพรึงกลัวปานกลางมีเพียงไม่กี่คนที่สามารถสร้างปัญหาให้กับพวกเขาได้ ท้ายที่สุดแล้วพลังที่พวกเขาสามารถปลดปล่อยจากแผนผังราชันหมื่นโลกนั้นเป็นสิ่งที่เหนือจินตนาการ แม้ว่าพวกเขาจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ร้ายแรงแต่พวกเขาก็สามารถเปลี่ยนโชคร้ายให้กลายเป็นโชคดีได้อย่างง่ายดายในขณะนี้เขาไม่กังวลและตัดสินใจว่ามันคุ้มค่าที่จะติดตามเจ้ามังกรคชสารตัวนี้และเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับโอกาสที่อาจอยู่ใกล้แค่เอื้อม หยางฉีตามเทพมังกรคชสารเข้าไปในส่วนลึกของสุสานที่ยิ่งใหญ่โดยมั่นใจว่าการกลับมาของพันธมิตรจะไม่มีอะไรเลวร้ายเกิดขึ้นในช่วงสิบปีที่ผ่านมาฉานฉานก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อยแม้ว่ามันจะปฏิเสธที่จะกินอย่างต่อเนื่องก็ตามทำให้เกิดคำถามว่ามันโตขึ้นได้อย่างไร พวกเขาดำดิ่งลงไปลึกขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งหยางฉีสามารถมองเห็นโลกอมตะที่อยู่รายรอบด้วยระดับ สองพัน และแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นรอบตัวเขานั้นยิ่งใหญ่มาก โชคดีที่เขาแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมด้วยระดับพลังจิต หนึ่งร้อยห้าสิบ และฐานการฝึกฝนที่เกินระดับที่น่าสะพรึงกลัวระดับกลาง ขณะที่เขาดำเนินการต่ออันดับของโลกรอบตัวเขาสูงขึ้น สองพันสามร้อย สองพันห้าร้อย สองพันแปดร้อย เขายังคงบินต่อไปจนกระทั่งทันใดนั้นโลกอมตะขนาดมหึมาก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าเขามันดูเหมือนหยกทรงกลมที่สร้างจากเนื้อและเลือดในเวลาเดียวกันและระดับของมันคือ สามพัน ออร่าที่ไร้ขอบเขตและน่าเกรงขามพุ่งออกมาจากมันแต่ด้วยระดับของหยางฉีเขาไม่ได้ประทับใจเป็นพิเศษโลกอมตะนี้ทรงพลังแต่เขายังสามารถดูดซึมมันได้ถ้าจำเป็นคนที่มีเจตจำนงที่น่าสะพรึงกลัวธรรมดาจะไม่สามารถบินได้ในโลกอมตะเช่นนี้น้อยกว่ามากที่จะผ่านอวกาศ แต่หยางฉีทำได้ เขาก้าวผ่านระดับน่าสะพรึงกลัวระดับกลางไปมากแล้วจนสามารถอยู่รอดในโลกเทพเจ้าได้โดยไม่มีปัญหาใดๆเมื่อเข้าสู่โลกอมตะอันดับที่ สามพัน เขาหายใจเข้าลึกๆและมองไปรอบๆเมฆเกือบจะดูเหมือนสร้างจากหยกเหลวและขณะที่มันไหลเข้ามาหาเขาเขาใช้เครื่องรางของขลังของราชาผู้กลืนกินสวรรค์เพื่อเปลี่ยนมันให้กลายเป็นกระแสพลังปราณที่แท้จริง ทันใดนั้นสรีราผู้กลืนกินสวรรค์ตนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้น น่าเสียดายที่สรีรานั้นมีประโยชน์เพียงเล็กน้อยสำหรับหยางฉี มีเพียงโลกทวยเทพเท่านั้นที่จะช่วยเขาได้ในตอนนี้ดังนั้นเขาจึงมอบสรีราเหล่านั้นให้แก่ผู้ใต้บังคับบัญชาได้เท่านั้น เมื่อเข้าสู่โลกอมตะขนาดมหึมาเจ้ามังกรคชสารสีทองก็จางหายไปจนเหลือแต่ความว่างเปล่า หยางฉีส่งเจตจำนงอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาออกมาและในขณะที่เขาทำทานหมอกก็พุ่งเข้าหาเขา หวือ การโจมตีด้วยนิ้วเจาะไปที่หน้าผากของเขาด้านบนของศีรษะทะเลพลังปราณของเขาทั้งหมดนี้เป็นจุดสำคัญบนร่างกายมันเป็นเทคนิคที่น่าทึ่งที่ปิดล้อมทุกสิ่งในพื้นที่ทำให้เป้าหมายไม่มีทางป้องกันได้และมันก็สั่นสะท้านไปด้วยความสมศักดิ์ศักดิ์ศรีแห่งความแข็งแกร่งของเทพมังกรคชสารผู้ทลายนรก แม้ว่าหยางฉีจะไม่เคยพบกับเทคนิคเฉพาะนี้มาก่อนแต่เขารู้ว่ามันมีต้นกำเนิดเดียวกันกับเทคนิคของเขาเอง แทนที่จะใช้พละกำลังของเทพมังกรคชสารทำลายล้างขุมนรกเพื่อตอบโต้มันเขากวาดนิ้วออกด้วยสามกระบวนท่าจากร่างกายที่ยังไม่ถูกทำลาย พวกเขาคือทะเลแห่งความทุกข์ระทมที่เกิดกันปาข้าจะไปนรกและทนทุกข์ทรมานทั้งหมดนี้เป็นภาพสะท้อนความเมตตาของปราชญ์และมหาตมะที่ปฏิบัติตามคำกล่าวที่ว่าข้าจะสละตัวเองและลงนรกก่อนที่จะให้คนอื่นทำเช่นนั้นกล่าวอีกในหนึ่งพวกเขาเกี่ยวข้องกับการแบกรับความทุกข์ยากของโลกทั้งใบ ร่างกายที่ไม่ถูกทำลายเป็นเรื่องเกี่ยวกับคนคนเดียวที่แบกรับความทุกข์ของคนอื่นๆและใช้มันเป็นรูปแบบหนึ่งของการฝึกฝนเพื่อให้ไปถึงระดับที่ยากจะอย่างถึงของการอยู่คงกระพัน แบมแบมแบม สามนิ้วเจอสามนิ้ว จากนั้นมีคนปรากฏตัวขึ้นท่ามกลางเสียงแตกเหมือนเสียงฟ้าร้องในขณะเดียวกันหยางฉีก็ตัวสั่นราวกับว่าพลังชีวิตของเขาถูกโจมตีอย่างไรก็ตามไม่นานหลังจากนั้นเขาทำให้มันเสถียรและกลับมาเป็นปกติ คนตรงหน้าเริ่มชัดเจนเป็นชายในชุดคลุมยาวสีดำถือไม้เท้ายาวคดเคี้ยวอยู่ในมือหยางฉีจำเขาได้ทันทีเขาไม่ใช่ใครอื่นนอกจากผู้เลี้ยงแกะแห่งพันธมิตรอสูรปีศาจ คนเลี้ยงแกะหยางฉีกล่าวเจ้าจะใช้พละกำลังของเทพมังกรคชสารทลายนรกได้อย่างไร ข้าเชื่อว่าเจ้าสบายดีตั้งแต่เราพบกันครั้งล่าสุดเด็กน้อย คนเลี้ยงแกะพูดด้วยน้ำเสียงเกรี้ยวกราดข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเจ้าได้บ่มเพาะร่างกายที่ยังไม่ถูกทำลายถึงระดับสามร้อยความทุกข์ยากตั้งแต่สมัยโบราณจวบจนปัจจุบันไม่มีปรมาจารย์แม้แต่คนเดียวบนถนนสายโบราณสู่เทพเจ้าที่ทำเช่นนั้นแม้แต่กับม้วนนอหนังสือหนังแกะในความเป็นจริงไม่มีใครถึงระดับร้อยด้วยซ้ำดูเหมือนว่าเจ้าได้ไขความลับของหยกมหาตามะชิ้นนั้นที่เจ้าขโมยไปจากข้าแล้วจริงๆเจ้าต้องการอะไรคนเลี้ยงแกะหยางชีกล่าวเข้าร่วมพันธมิตรจอมปราชญ์ของข้าหรือจะเอาหยกมหาตมะนั้นคืนไปจากข้า สำหรับข้าแล้วดูเหมือนว่าเจ้าไม่มีสิ่งที่ต้องทำอย่างหลังอย่าลืมว่าพันธมิตรอสูรปีศาจของเจ้าเป็นหนามใหญ่ที่อยู่ข้างผู้ควบคุมของเส้นทางโบราณถ้าเราร่วมมือกันต่อสู้กับศัตรูร่วมกันเราอาจจะอยู่รอดได้แต่ถ้าเราเริ่มต่อสู้กันผู้ควบคุมจะเป็นผู้ที่ได้ประโยชน์ เจ้าโตเร็วคนเลี้ยงแกะตอบเจ้าใช้เวลาไม่นานเลยในการเป็นเจ้าแห่งพันธมิตรของพันธมิตรจอมปราชญ์เจ้ายังมีประมุขบ้านเทพเดรัจฉานมู่เหรินหวังสู้ซินและปฐมกาลหวงฟู่อยู่ภายใต้การควบคุมเจ้ามีรูปแบบค่ายกลคาถาที่น่าเหลือเชื่อและสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดบางอย่างจากอดีตโบราณที่ทำให้เจ้ามีอำนาจเหนือกว่า ไม่ว่าในกรณีใดไม่ต้องกังวลข้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อต่อสู้กับเจ้าไม่นะอยากเจอใครสักคนโลกที่ภาคภูมิใจออกมาเจอพี่หน่อยเธอมาคุยกัน เสียงหัวเราะดังขึ้นเมื่ออีกคนปรากฏตัวขึ้นเขายังเด็กและมีออร่าสีทองที่กระตุ้นหยางฉีให้นึกถึงผู้สีทองของผนึกเทพเจ้า คนเลี้ยงแกะดูเหมือนว่าเจ้ายังไม่เชี่ยวชาญความแข็งแกร่งของเทพมังกรคชสารผู้ทำลายล้างขุมนรกที่ข้าใส่เข้าไปในตัวเจ้านิ้วมังกรคชสารของเจ้าเป็นส่วนสำคัญของความแข็งแกร่งของเทพมังกรคชสารผู้ทำลายล้างนรกแต่น่าเศร้าที่เจ้ายังไม่ได้ชำระล้างออร่าอสูรปีศาจในตัวเจ้าเจ้าไม่ได้เป็นเหมือนปราชญ์หรือมหาตมะที่แท้จริงของโลกแห่งเทพเจ้า น่าแปลกที่ชายหนุ่มไม่มีร่องรอยของผนึกเทพเจ้าบนตัวเขาเลยดูเหมือนว่าทักษะพลังปราณทั้งหมดของเขาได้รับมาจากคนอื่นซึ่งหมายความว่าเห็นได้ชัดว่าเขาเป็นเบี้ยของสวรรค์ที่น่าภาคภูมิใจ เบี้ยและลูกชาย สิ่งที่น่าทึ่งก็คือเขาเป็นปรมาจารย์ที่น่าสะพรึงกลัวระดับกลางด้วยระดับพลังจิตที่เกินร้อยและอ่านไม่ออกจริงๆเห็นได้ชัดว่าการบ่มเพาะความแข็งแกร่งของเทพมังกรคชสารที่ทำลายล้างขุมนรกทำให้เขาสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดที่คนธรรมดาไม่มีวันก้าวข้ามไปได้ ขณะที่เขามองไปที่หยางฉีดูเหมือนว่าเขาจะไม่มีร่องรอยของความเป็นศัตรูในดวงตาของเขาและอันที่จริงก็ยิ้มกว้าง ข้าเป็นน้องชายที่ต่ำต้อยของเจ้าชื่อของข้าคือโลกที่ภาคภูมิใจในที่สุดเราก็ได้เจอกันแล้วพี่ชายเจ้าเป็นบุตรของสวรรค์ที่ภาคภูมิใจและข้าก็เช่นกันเราสองคนเป็นพี่น้องกันพ่อเดียวกันแต่ต่างแม่ หยางฉีสะบัดแขนเสื้ออย่างเย็นชาและพูดว่าไม่จำเป็นต้องทำต่อไปเจ้าอาจเป็นบุตรแห่งสวรรค์ที่น่าภาคภูมิใจแต่ข้าไม่ใช่ข้าเป็นคนไร้พรหมลิขิตเกิดโดยไม่มีพ่อหรือแม่ข้ามาที่โลกนี้เพื่อบิดเบือนแม่น้ำแห่งโชคชะตาเพื่อเปลี่ยนชะตากรรมของทวยเทพสวรรค์และโลก สวรรค์ที่ภาคภูมิใจที่เจ้าเล่ห์ไม่สมควรเป็นพ่อของข้าพูดอีกอย่างก็คือเจ้าไม่จำเป็นต้องเรียกข้าว่าพี่ชายเจ้าต้องการอะไรกันแน่ ดีเจ้ามีบุคลิกค่อนข้างชัดเจนโลกที่ภาคภูมิใจกล่าวข้าชอบมัน ข้าสามารถบอกได้จากน้ำเสียงของเจ้าว่าเจ้ามีความไม่พอใจอย่างมากกับสวรรค์ที่ภาคภูมิใจซึ่งทำให้เจ้าเป็นคนที่ข้าต้องการร่วมงานด้วยถ้าเจ้าไม่เกลียดสวรรค์ที่ภาคภูมิใจข้าคงไม่ถามเจ้าที่นี่ในวันนี้ข้าจะถือว่าเจ้าเป็นศัตรูแทน หยางฉีตกใจอย่างเห็นได้ชัดจากคำพูดของโลกที่ภาคภูมิใจเจ้ากำลังบอกว่าเจ้าเกลียดสวรรค์ที่ภาคภูมิใจเหมือนกันเหรอ ทันใดนั้นรอยยิ้มของโลกที่ภาคภูมิใจก็กว้างขึ้นและฟันขาวที่ส่องแสงของเขาก็น่าขนลุกอย่างสุดซึ้งข้าไม่ได้แค่เกลียดเขาถ้าข้ามีโอกาสข้าก็ไม่รังเกียจที่จะกินเขาทั้งเป็นข้าแน่ใจว่าเนื้อและเลือดของเขาต้องอร่อยแน่ๆแค่คิดก็ขนลุกซู่แล้ว เจ้าเห็นไหมว่าสวรรค์ที่ภาคภูมิใจทำการทดลองกับข้าแบบที่ควรจะฆ่าข้าแต่สุดท้ายข้าก็มาถึงระดับนี้ได้เพราะมันและทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณเขา เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ